สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ให้อยู่ในช่วง สิบสี่ มีนาจนถึง สิบสาม เมษายนนะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ แต่มาช้าแต่ก็อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ให้ cover หนึ่งเดือนอีกนะ เท่าๆกันนะคะ ก็ชาวลัคนาธนูแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตก ส่วนคนที่ราศีธนู ในคลิปนี้จะหมายถึงคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนาะ อ่า ใครอยู่รอยต่อวันเกิดนะคะ ก็ขยับได้นะ ไปดูราศีอีกอันนึงก็ได้นะคะ เป็น energy ผสมผสานกัน อ่า ก็คลิปนี้นะคะ เป็นการทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปดูไพ่ประจำตัวของคุณกันก่อน เก้าถ้วย เก้าถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่แห่งการ เขาเรียกว่าอารมณ์มันแจ่มใสอ่ะ มันเป็นคนมีความสุขนะคะ อยู่ดีกินดีมีความสุข มีเหลือมีกินมีใช้ก็คืออยู่กินอย่างสบาย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดี energy ของคุณเนี่ยจัดว่าดีมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ ใบที่สองได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เอาแล้ว ตำแหน่งดีด้วย คนจะได้โชคได้ลาภก็คนราศีธนูนี่แหละนะ รับเอานะคะ อ่า มีเกณฑ์ได้โชคดีทางการเงินนะคะ มาจาก อ่า ลาภลอยก็ได้ ที่ดินก็ได้ การเดินทางต่างประเทศก็ได้ หรือการทำธุรกิจออนไลน์สื่อสารกับบริษัทหรือ partner ที่เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ การท่องเที่ยวน่าจะกลับมาดี ใครที่อยู่ราศีธนูหรือว่าลัคนาธนู แล้วก็ทำงานการท่องเที่ยวโลจิสติก รายได้ดีมากนะคะอ่า ได้ตรงได้ติปด้วย ได้ตรงได้ติปด้วยนะคะ แล้วก็มี connection การสื่อสารค่อนข้างที่จะดี ใครที่มีเจ้าหนี้ <laughs> เฮ้ย ใครที่มีลูกหนี้ คุณน่าจะได้เงินคืนนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เงินคืน คุณก็ระมัดระวังนะ อย่าทำตัวรวยมาก เดี๋ยวมีคนมาขอยืมตังค์ ไพ่ดีค่อนข้างติดติดกันนะคะ แต่ว่าการเงินที่เข้ามาเยอะๆเป็นก้อนๆน่ะ คุณจะต้องดูแลให้ดีด้วยนะ เพราะว่าคุณจะไม่ได้โชคดีอย่างเงี้ยตลอดไป มันโชคดีเป็นรอบๆเป็นพักๆ มันเป็นวงล้ออ่ะ กลมๆนะคะ มันหมุนได้กิ้งได้ มันแปลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอๆ อะไรๆก็ไม่แน่นอนนะคะ เขากำลังบอกคุณว่าการเงินเนี่ยมันมีขึ้นมันก็มีลงนะ ในจังหวะที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ย คุณก็ต้องเก็บนะคะ คุณเห็นท่อนไม้อันนี้ไหม คุณก็ต้องแบบบล็อกไว้เก็บไว้นะคะ อย่าใช้หมดนะคะ ถ้าหมดแล้ว crash ได้เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่เขาบอกนะคะ อ่า ต่อมาเป็นไพ่ อ่ะ ไม่พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หกใบ อ่ะ Tower เราก็มีไพ่ Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระนั่นเอง ใครที่ทำงานประจำนะคะ และหางานใหม่เนี่ยมันดูแบบ ก็ยังหายากอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครทำงานในลักษณะที่เป็นจ็อบๆอะ งานด่วนๆให้เสร็จไปเป็นรอบๆอย่างเงี้ย มันก็มีแววที่จะได้แบบนั้นอยู่ แต่แม่หมอว่ามันไม่ใช่เดือนที่คุณควรจะหางานใหม่นะ คุณควรจะกอบโกย <laughs> รายได้จากสิ่งที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้ไปก่อน ไพ่การเดินทางมีอยู่เรื่อยๆเลย ไพ่การเดินทางก็มาอีกแล้วนะคะ หลายๆคนมีการมีทริปด่วนกระทันหันไหม หรือว่าถ้าไปแล้วบางทีแบบ อืม ไปนานอย่างเงี้ยนะ อืม มีการมีดวงในการเดินทางไปต่างประเทศอยู่เรื่อยๆนะคะ ไปแล้วไปอีก แล้วประเทศที่ไปมันเป็นประเทศที่คุณเคยไปแล้วอ่ะ ก็มีนะ อืม มักจะเป็นประเทศเดิมๆที่แบบคุณเคยไปนะคะ งานประจำ งานประจำก็ยัง ยังอยู่นิ่งๆได้อยู่นะคะ แต่รู้สึกว่า อ่า บริษัทเนี่ยมันไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรนะ มันอยู่ได้ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถามว่าสถานการณ์ในบริษัทตอนนี้ดีไหม เอาเป็นว่ามันก็ทรงๆโซๆอะค่ะ นิ่งๆ เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ น่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะคะ อ่า ช่วงนี้คนระวังปัญหานะคะ ที่มาจากคนไม่รู้จักนะ คนไม่รู้จักนะคะ อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเยอะนะ เพราะว่ามันมีสามใบเนี้ยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คืออย่าไปเผือกเรื่องของคนอื่น อย่าไปยุ่งเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะมันอาจจะนำความซวยมาให้คุณได้นะ ประมาณนั้น ความซวยในเรื่องอะไรคือ มันจะคล้ายๆกับอุบัติเหตุลูกหลงหรืออะไรแบบนี้ แต่มันเป็นไพ่แบบดาบใช่ไหม คุณจะต้องระมัดระวังของมีคมด้วยเหมือนกันนะคะ การเดินทาง การเดิน ตรงเนี้ยคือมันหมายถึงขาหรือข้อเท้า อย่ารีบร้อนจนเกินไประวังลื่นหกล้มนะคะ ประมาณนั้นได้หมด มันมีไพ่สามดาบเนี่ย มันอาจจะรุนแรงจนกระดูกอะมีปัญหาอาจจะแบบถึงตรงนั้นเลยนะคะ อ่ะ ไปดูเรื่องงานแล้ว งานประ งานประจำไปแล้ว งานจ็อบๆเป็นยังไงบ้าง มันแอบหายากอยู่นิดนึงอะนะ ถ้าคุณอยากได้คุณจะต้องใช้ connection เข้าช่วยอย่างเดียวนะคะ อ่ะ แล้วก็มันมีไพ่ <coughs> ขออภัยนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่ Tower มีไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน แต่มันปรากฏขึ้นมาสามใบ สิ่งเหล่านี้มันเป็นทรายที่บ่งบอกถึงคนที่เข้ามานะคะ มันมีคนไม่รู้จัก คุณระวังเงินหายนะ อะไรที่มันเป็นสแคมเมอร์ อะไรที่มันเป็นเงินหายจาก เอ ที เอ็ม อะไรที่เป็นระบบ เอ ที เอ็ม มันแบบอะไรนะ มัน crash มันพังอะ ฝากตังตังไม่เข้าหรือว่าอะไร ใครที่ทำธุรกรรมทางด้านการเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์เดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูคุณต้องระวังเป็นพิเศษ เป็นไปได้นะ คุณเลี่ยงไปก่อนก็ดี เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาแล้วก็สิ่งที่ใส่เข้าไปอะเงินเข้าบัญชีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันมีแบบการหายการโดนหลอกโดนโกงอยู่นะคะ แล้วก็มันไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้นี่หว่าอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ถัดมานะคะ ใครที่ดำ อืม ระวังบุตรหลานหกล้มด้วยนะคะ เนี่ยไอ้ที่มันเป็นเรื่องสุขภาพนะ ขอพูดตรงนี้นิดนึง เพราะว่าไพ่ค่อนข้าง น่า น่าต้องเขาเรียกว่า be careful อะ ต้องดูแลเป็นพิเศษ ไปดูที่การเงินไปแล้วเนาะ บอกไปแล้ว ความรักดีกว่า ความรักคนโสด คนโสดยังแฮปปี้นะคะ enjoy enjoy to be single ต่อไปนะคะ ก็คือโสดต่อไปนั่นเอง ถามว่ามีใครเข้ามาไหม มี แต่มันนิสัยไม่ดีนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาหวังเงินทองนะคะ หรือว่ามากอบโกยผลประโยชน์จากตัวคุณนะคะ บางทีก็ให้ระวังระวังไว้ ถ้าคุณรู้จักกันแบบแค่ผิวเผินนะคะ ให้เวลาเป็นตัวช่วยบอก คือคุณดูแบบคุณดู enjoy นะคะ คุณดูมีความสุข คุณดูมีตังค์นะคะ มันก็จะมีผู้ไม่หวังดีนะเข้ามา เข้ามาแบบ เออ ไม่ทันตั้งตัว ลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่าให้คุณนิ่งๆไปก่อนนะคะ อืม คุณเห็นสองเหรียญกับหกเหรียญเนาะ มันเป็นไพ่เหมือนแบบมากระแสะกระแสขอตังอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เบียดเบียนเงินทองทรัพย์สินของคุณ ต่อกันที่คนมีคู่ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่นะคะ จริงๆก็ความสัมพันธ์มันเหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะ มันมีเรื่องงานที่มันอาจจะ crash crash อยู่ที่เหมือนไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้อิสระกันและกันนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเท่าไหร่ คือต่างอยู่แบบสบายๆนะคะ อยู่เหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย มีเพื่อนอยู่ด้วยนะ ถามว่าแฟนออกนอกลู่นอกทางไหม ไม่รู้แฟนหรือคุณจะออกนอกลู่นอกทางมากกว่ากัน แต่ถามว่ามันมี มันมีมือที่สามมีใครมาคุยด้วยหรือเปล่าวะ เอ มันอาจจะเป็น มันเป็นไปได้ทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ มาจากเพื่อนๆนี่แหละ ดูดีๆก็แล้วกันนะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนจะจับผิดมือที่สามได้อะ ในเดือนนี้จับได้แน่นอนนะคะ ถ้า ถ้าเขามีนะ คุณจะจับได้นะ หรือถ้าคุณมีเขาก็จะจับได้เหมือนกัน นะ ก็ระวังระวังนะคะ เพราะว่าเขาก็แอบส่องคุณอยู่นะคะ ว่าเวลาคุณออกไปนอกบ้านน่ะ คุณออกไปคุยกับใครสนิท สนิทกับใครหรือว่าเปย์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม มันก็มีการสอดส่องดูแลทั้งฝ่ายคุณแล้วก็ฝั่งเขาทั้งคู่เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็ความรักของคนมีคู่นะคะ จุดที่ระวังมีมือที่สามไหม จริงๆมันก็มีนะ นะ จริงๆมันก็มีดูๆไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีมันจะเห็นเองนะ เดี๋ยวหางจะโผล่เอง อ่า เรื่องสุขภาพนะคะ มีตรงขาสองข้าง มีอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุในที่นี้หมายถึงอะไรบ้าง อาจจะมาจากการเดิน การเดินคือด้วยขาสองข้างของคุณ by walking นะคะ by car ก็คือขับรถ อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะฝนฟ้าคะนองหรือว่าในที่มืดๆอ่ะ ให้คุณระวังเป็นพิเศษนะคะ อันถัดมาก็คือมันมีไพ่ดาบเยอะเนาะ ก็ต้องบอกว่าระวังยางรั่ว ระวังเดินแล้วเหยียบของมีคม อันสุดท้ายก็คือจากจากมีดบาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือของมีคมบาดมือเบือดเลือดตกยางออกประมาณนี้นะ หลายๆท่านมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กนะคะ ก็ให้นัดจัดการให้เรียบร้อย บางท่านอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยในเรื่องของกระดูกและฟัน อ่ะ แล้วก็ใครที่ทานอาหารไม่เป็นเวลานะคะ ก็คุณต้องดูแลนิดนึง เพราะว่าเวลาเป็นแล้วมันเป็นแรงมากๆนะในเดือนนี้ ไปดูคำแนะนำทั่วๆไปนะคะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีธนูบ้าง Princess นะคะ เป็นแบบว่าเด็กถือถ้วย Justice นะคะอ๋อใช่ Skill นะคะ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะ เดือนนี้นะคะ ก็ใส่ใจความสุขตัวเองนั้นดีอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับเรื่องราวสำคัญสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้น การจบอะไรทุกอย่างนะคะ ในชีวิตคุณนะคะ เขาบอกว่าจงตัดสินใจด้วยเหตุและผล ให้ตัดสินใจเลือกตามความถูกต้อง หรือตามความเหมาะสม คำว่าเหมาะสมในที่นี้ก็คือว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ เหมาะสมกับตัวเรา เหมาะสมกับคู่กรณีนะคะ เหมาะสมสำหรับทุกๆคนและเวลาเหมาะสมด้วย อ่ะ skill นะคะ ใบสุดท้ายมันเป็นไพ่ อันนี้มันเป็น อ่า บอกว่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว แต่บางทีคุณก็ขี้เกียจ บางทีคุณก็ขยันนะคะ ทำอะไรก็ทำตาม เอ่อ เขาเรียกว่าชอบทำตามใจ แต่เวลาขยันก็จะเป็นพักๆพักๆ เป็นคนที่มี potential อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็พยายามรักษา energy ที่ดีให้มันคงเส้นคงวานะคะ ที่เหลือมันจะออกมาดีเองนะ เป็นคำแนะนำนะคะ ทั่วๆไปจากไพ่ อ่ะ ขออวยพรนะคะ ให้คุณพบกับความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ค้นเจอในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วขอให้คุณเดินไปเส้นทางนั้นได้อย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ อย่าใช้ชีวิตบนความประมาทก็พอนะคะ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ